นี่เด็กน้อยเล่นน้ำนี่ครับหาดเติมรัก บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ เป็น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกิ้งอีสานครับ อี พี นี้เรามาที่ไหนครับ หาดเติมรักจังหวัดนนทบุรีนี่จ้าสวัสดีจ้า อืมแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับผม ผลงานเพลงใหม่ชื่อคอกสีชมพูณช่อง เมลอนมิวสิกนะครับ ฝากติดตามเราด้วย นั่งไง ฮะ ก็รู้เลยนะ นี่ครับเรามาอยู่ที่ หาดเติมรัก นี่เด็กน้อยเล่นน้ำนี่ครับหาดเติมรัก บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ เป็นวัน อ่าวันจันทร์นะครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แดดก็ไม่มี แต่ว่าสวยอยู่ครับ นางเดินไปนู้นแหละ หาที่นั่งก่อนนะครับ ไปไหนไปไหนฝนตกเร็ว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  ฝนตกแล้วเร็วเร็วเร็ว ฝนตกแล้ว <coughs> เอาตัวก่อน เอาตัวก่อนเร็ว ฝนจะตกแล้ว
บัตรประชาชนหนึ่งใบจ้ะ
มีบัตรประชาชนไหมตกแล้ว <laughs> ก็จะโดดน้ำซะหน่อย
ตกมาแล้วรอบนึง
อ๋อ นะครับ
นี่รอบสองเลยนะ
รอบสองนะครับ เอาลูกนี้หมดแล้วก็ไปแล้วไปหมดแล้ว นี่ครับ
คุณไปเลือกแพก่อนว่านั่งแพไหนเลขอะไรสมมติคุณนั่งเก้าเขาก็แจ้งว่าเก้า
อ๋อ อ๋อได้ได้เลย ไปเลือกแพครับ หาที่นั่งก่อน คุณต้องไปเลือกแพครับ นะจ๊ะ นะครับทุกคน หาที่นั่งครับ ไปอีกไปอีก ฝนกำลังมา นี่คือรอบสอง ลงน้ำได้ไหม ที่ไอ อืม โอเค อันนี้แหละ นี่มันหักนี่มันหัก ดีดี อืม ไปแดดไป ไปแดดก็ได้ไป ไปนู่นไป นี่เดินไกลๆเลย นี่ครับนี่เป็น เวทีกลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำ โอ้โหคนก็มีอยู่นะเนี่ย ไม่มี อืม ห้าสิบหก เอ้ยห้าสิบสี่ เดี๋ยวป้าแกมา ห้าสี่ ระวัง ตกน้ำนะ ตกน้ำเด้อ โดดเลย ต้องไปแจ้งเขา เล่นน้ำครับ ฝนกำลังตกนะครับ น้อยเล่นน้ำตรงนู้นนะครับ น้ำสาดน้ำ ครับไปหาของกินก่อนนะครับ โอ้เด็กน้อย เด็กเล่นน้ำ ฝนตกก็ยังเล่นนะครับ แห้งครับโปรย เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน นี่ครับหาของกินครับ
ตำซั่วมาหนึ่งปูปลาร้ามาหนึ่ง ซั่วปลาร้าข้าวเหนียว
ตำตำ
ซั่วซั่วหนึ่งปูปลาร้าหนึ่ง สองปูปลาร้าหนึ่งเผ็ดทั้งคู่ไหมพี่ ค่ะ เผ็ดเผ็ดจ้ะ เอาปูปลาร้าไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้ซั่วมาเผ็ด ซั่วเผ็ดเผ็ดจ้ะ อืมนั่นแหละเท่าไหร่คะ หกสิบร้อยยี่สิบจ้ะ สวัสดีค่ะ
ตำซั่วครับ รสจัดครับ นี่ครับสั่งส้มตำก่อน
ข้าวเหนียวมีไหมคะคุณ
ครับ ถ้าเติมมาเอา มียำครับ มีลูกชิ้น
ข้าวปฏิเสธแล้วก็มีไข่ด้วยนะ อะไรดีคะไก่ย่างนะคะยำไม่จ้า
หาของกินกัน
ของคุณคั่วปูปลาร้า
ครับ
ข้าวเหนียวรับเพิ่มไหมคุณ
เอาครับ
ข้าวเหนียวดีคะข้าวเหนียวร้อนๆได้ค่ะ
สองครับ เพิ่มนี้ด้วยนะครับ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวต่อคิว
ครับ เงียงกุ้ง เอากุ้งน้ำครับกุ้งน้ำ
ไหมคะจานละสี่สิบค่ะ
เอา ครับหนึ่งจานครับ ได้ของกินแล้ว ส้มตำ โอ้ยสะดวกนี่ครับได้ของกินแล้วครับส้มตำครับ โอ้ จะเดินอ้อมฝั่งนี้ไม่ได้นะ หาดทรายเย็นดี หาดทรายเย็นดีสาวสวยเล่นน้ำ ฝั่งนู้นนะครับเลยครับ สวยๆ มาครับมาเล่นน้ำกันครับพี่น้อง หาดเติมรัก จังหวัดนนทบุรีครับผม นี่อ่าเด็กหน่อยมุดน้ำเลยมั้ยเดินข้ามนี้ไปได้เขาต้องเดินอ้อม นู่นเรานั่งอยู่กลางแพนู่นนะครับ ไกลนะครับเดินไปครับ ตกแล้ว ตกแล้ว ลืมซื้อน้ำ นี่ ไปได้ไกลลืมซื้อน้ำ <laughs> อ้อม แน่กินเลย โดดกินน้ำนี่แหละ อืม นะครับ กินตำบักหุ่ง อย่าลืมซื้อน้ำมา ทำไง ลืมซื้อน้ำมา ร้านแถวนี้ก็ไม่เปิดเปิดแค่ไก่ ส้มตำจ้า เยอะ ผู้ใดไปซื้อน้ำ ใครจะซื้อน้ำ อืม ฝั่งโน้นยังทำไม่เสร็จ เล่นน้ำกัน หยอกกันดีดี ครับตำซั่วให้ซะเยอะเลย กินก่อน เออ กุ้ง อืม ใส่ปลาร้าเลยนะ ยิ้ม แล้วก็นอน น้ำ เนี่ย นี่ฮะ บรรยากาศ ช่วงนี้กำลังเย็นๆลมมาแล้วครับ ลมมาแล้วโอ้โห บรรยากาศข้างหลัง หันหน้ามาหน่อย ตื่นแล้วเมื่อกี้นอนหลับไปแล้ว ตื่นแล้วครับ ครับ เย็นดีครับลมแรง